หลายคนสงสัยว่าทำไมการพ่ายแพ้ให้กับไบรตันมันถึงน่าหงุดหงิดขนาดนั้นทำไมแฟนแมนยูถึงหงุดหงิดขนาดนั้นนะครับ บางท่านบอกว่ามันก็เป็นการแพ้แค่นัดหนึ่งในฤดูกาลเท่านั้น แต่ ในมุมของแฟนแมนยูนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับในนัดแรกที่อีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมเลย เราก็เจอกับไบรตันนี่แหละ แล้วเราก็แพ้ไป 2-1 คาบ้านด้วย นะฮะ และมาถึงตอนนี้ผ่านมา3ฤดูกาลแล้ว เจอกัน5ครั้งในลีก แมนยูชนะได้แค่ครั้งเดียวเราแพ้ถึง4ครั้งแถมนัดที่ชนะนัดคือนัดที่เดแซบี้ปล่อยจอยละ เพราะว่าเขาประกาศ ที่จะออกจากไบรตันและในนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว และเมื่อมอง ผู้เล่นตั้งแต่ นัดแรกที่เจอกับไบรตันเลยนะครับ ตอนนี้มีนักเตะเพียงแค่4คนในทีมแมนยูนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ นั่นคือบรูโน่ เฟอร์นันเดส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ มาคัส แรดฟอร์ด แล้วก็ดิโอโก้ ดาโร เรียกว่าเปลี่ยนทีมไปมากมายพอสมควร นี่ยังไม่นับพวกตัวสำรองหน้าใหม่ที่นั่งข้างสนามอีกนะครับ และเมื่อเราลองมองไบรตันบ้างไบรตันก็เหมือนกันเปลี่ยนทีมไปมากมายพอสมควรจาก ครั้งแรกที่เจอกันกับเทนฮากนะครับ ไม่มีแล้วนะครับสำหรับโรเบิร์ต ซานเชส ซอรี่ มาร์ส ไคเซโด แม็กอลิสเตอร์ ปาสกาล กอส หรือลีอันโด ทอสซา ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น สติลที่เป็นนายประตูนะครับฟานเฮกเค มินเท เจมมินเนอร์ในวัย37 ปียืนคู่กับบิลลี่กิลมอร์แล้วก็คาร์โรมิโอโตมะ ไบรตันก็เปลี่ยนไปมากมายพอสมควร นะครับเปลี่ยนแทบยกทีมกันเหมือนกัน แล้วไบรตันก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมมาถึง3คนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพอตเตอร์ เดซบี้แล้วก็ล่าสุดฟาเบียง เฮเซเลอร์ แต่แมนยูของยุคเทนฮาก ก็ยังไม่สามารถเอาชนะไบรตันได้แถมใช้เงินไปถึง 400-500 ล้านปอนด์แล้ว และเทนฮากก็ได้ทำทีมต่อเนื่องมาถึง3ฤดูกาล แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ลำไบรตันได้สักที จนแฟนบอลรู้สึกว่า ตอนนี้ทีมเราพัฒนาขึ้นแล้วจริงๆเหรอ หรือยังย่ำอยู่กับที่ หรือยังไม่ได้ไปไหน การพ่ายแพ้ไบรตันมันถึง แสดงออกความรู้สึกของแฟนแมนยูได้เป็นอย่างดีว่า สรุปสุดท้ายแล้ว เรายังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าหรือการคว้าแชมป์ FA คัพและลีกคัพเป็นเพียงแค่ฉากบังหน้า เพื่อปลอบใจพวกเราว่า เรากำลังพัฒนาขึ้นนะครับ คิดเห็นกันยังไงครับ กับการพ่ายแพ้กับไบรตัน ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนไม่รู้ว่าทีมไหนคือทีมใหญ่ทีมไหนคือทีมเล็กแล้วนะครับ ฝากคอมเมนต์และกดติดตามมันด้วยขอบคุณครับ